ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ชาด้วยค่ะ พี่ชารู้ไหม ว่าทำไมไม่มีใครมายืนร้องเพลงคู่พี่ชา
ใช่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 ช่วยบอกหน่อยเถอะ
อยากรู้ใช่ไหม
คาใจมาก
พี่ชาสวย
เอางั้นเลยเหรอ
สวย จนไม่มีใครกล้ายืนใกล้
โอ้โห
<laughs> สวยไหมคะ ทำอะไรก็สวยเขินยังสวยเลย เห็นไหม <laughs> นะเอางี้ดีกว่าคุยกันนิดนึงแล้วกัน
โอเค
เนี่ยนะคะที่โบเชิญพี่ชามาวันนี้เพราะว่ามีความสนิทกันเป็นส่วนตัวเล็กน้อยนะคะเพราะว่าโบชอบคุยกับพี่ชามากพี่ชา
ใช่ค่ะ ไม่เดี๋ยวก่อนตอนพี่ชาไปทำงานที่อัลบั้ม
อะไรคะ
Room Number 3 เนี่ย น้องโบก็มาช่วยพี่ชาร้องเพลงด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ได้คุยกันบ้างนะคะตอนโบออกอัลบั้มพี่ชาก็มีเกล็ดเล็กๆน้อยๆช่วยแบบว่าอธิบายให้โบฟังเกี่ยวกับการทำงานในวงการนี้นะคะ
สำหรับน้องโบเนี่ยนะชาขอบอกอย่างหนึ่งว่าบางครั้งอาจจะได้คุยกับเขาทำงานกับเขาแต่ว่าสำหรับโบเนี่ยไม่ยากเลย ในเรื่องสายอาชีพดนตรีนี้ เพราะว่า
ค่ะ
เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านนี้อยู่แล้วโดยตรง
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
พี่เชื่อว่าเขาเป็นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
เราคุยกันนานแล้วเราเอาคนอื่นออกมาด้วยดีกว่ามา
นานละ ดีค่ะ ขอเชิญพี่แอมกับพี่อ้อมหน่อยเร
พี่แอมพี่อ้อมอยู่ไหน็คะ
ว นะวันนี้มาทั้งทีไม่ได้มีเพลงพิเศษแค่เพลงเดียวแน่ที่เราจะร้องด้วยกัน
ตอนนี้เรากำลังเล่นคอนเสิร์ต 011 0011 กันอยู่นะฮะ
011 0011
บอ กว่าอันเนี้ยที่ทุกๆคนเห็นอยู่เนี่ยเป็นแว่นตา
แว่นตาอันนี้เหมือน
สองนี่ขาแว่นสองอัน
ขาแว่นข้างขวาขาแว่นข้างซ้ายและนี่ก็คือตัวแว่น
นี่เป็นแว่น
เป็นแว่น
หาทางออก
<laughs> เหมือนไหม
กลม
เป็นตาแว่น 1001
โบ เราไม่ผอมบ้างแล้วไปนะ
นะเดี๋ยวไว้รอก่อน
ชีวิตรันทดน่าดูเลย
จะผอมไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรก็กินเยอะๆจะได้มีแรงร้องเพลงค่ะอ้างไปเรื่อยเลยนะคะ
ค่ะ
ไปเรื่อย
เมื่อกี้ได้ข่าวว่าคุยอะไรกันไปจะร้องเพลงอะไรกันอีกเลย
ก็ใช่เรามีเพลงมาอีกเพลงหนึ่งใช่ไหมคะ
ไม่ เมื่อกี้นี่คือชารู้สึกน้อยใจมากไงคอนเสิร์ตเนี่ยมาเนี่ยมีไหนใครไม่ได้คู่กับใครบ้างเนี่ย
นี่โบคู่กับพี่อ้อม
จับคู่กันหมดแล้วทำไมเหรอชาเนี่ยมันน่ารังเกียจมากเลยเหรอ
นี่สรุปว่าพี่อ้อมอ่ะได้เป็นคู่กว่าใครเขาเยอะเลยคู่ทั้งพี่แอมคู่ทั้งโบอ่ะ
อ้าวเรามาคู่กัน
เอาชา
โอ้ยแรงดึงดูดมันเยอะโอ้ย
เอ๊ะออกนอกหน้าไปหน่อยนะ
นะ
ไม่ใช่ก็บอกไว้แล้วไงคะขนาดอ้อมที่ว่ามั่นใจอ่ะ ยังกลัวเลย
รู้สึกความในใจเธอจะกระฉูดออกมาตอนที่เธอวิ่ง <laughs> ยังไงอยู่
ไม่พอเข้าใกล้แล้วมันมีแรงไฟฟ้ามันผลักออกไปอีกอ่ะ
ใช่
ไปไหน
อ๋อตาย
ไหม
ล่ะเนี่ย
แล้วอ่ะร้องเพลงดีกว่า
ร้องเพลงเลยละกัน
วันนี้เขาส่งพี่มาบอกว่าให้มาดูน้องๆอย่าให้ซนมากเขาบอกว่างั้นนะคะตอนนี้ก็มีเพลงพิเศษอีกแบบหนึ่งมาฝากเหมือนกันนะคะ นี่เวลาผู้ใหญ่พูดอะไม่ต้องโปรยเสน่ห์เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็เชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้เนี่ย คงจะจำเพลงนี้ได้แน่ๆแต่ว่าเราจับเพลงนี้มาแต่งตัวสมัย
ค่ะ
ค่ะก็ลองฟังดูกันแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ
อาจยังไม่เห็นว่ารักมากมาย อาจยังสงสัย หัวใจดวงนี้ อาจยังไม่เห็นสายตา แห่งความหวังดี แต่เธอก็คงเข้าใจมันสักวัน อาจมีใครๆที่เขาดีกว่า อาจจะมีคนที่เธอใฝ่ฝัน แต่จะมีใคร ให้เธอหมดใจ อย่างฉัน และมันจะมีให้เธอเพียงคนเดียว อยู่มาจนวันนี้เพื่อเจอ เธอ ที่อยู่เพื่อเธอตลอดไป จะเอาความรักที่มีเก็บไว้ เพื่อรอคอยวันที่เธอมองผ่านมา อาจจะมีเวลาที่เธอต้องการ อีกนานแค่ไหน รักนี้ก็ยังอยู่ ยังเป็นรักแท้ เพื่อเธอเท่านั้น ด้วยใจที่พร้อมให้เธอจากคน อย่างฉัน กับวันเวลาที่ยาวนานคงจะพอให้รอเธอ และคงจะทำให้เธอได้รู้ อยู่มาจนวันนี้เพื่อเจอ เธอ ที่อยู่เพื่อเธอตลอดไป จะเอาความรักที่มีเก็บไว้ เพื่อรอคอยวันที่เธอมองผ่านมา อาจจะมีเวลาที่เธอต้องการ อีกนานแค่ไหน รักนี้ก็ยัง อยู่เป็นรักแท้เพื่อเธอเท่านั้น ด้วยใจที่พร้อมให้เธอจากคนอย่างฉัน กับวันเวลาที่ยาวนาน คงจะพอให้รอเธอและคงจะทำให้เธอได้รู้
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากเลย
ขอบคุณค่ะ
เพลงพิเศษจาก
ค่ะ
พี่ชาพี่ยามพี่อ้อมและก็โบที่นำมาฝากทุกๆคนโดยเฉพาะในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ
เอางี้ดีกว่าเราคงจะต้องขอขอบคุณน้องโบไว้นะคะ
ใช่ใช่ใช่กำลังจะบอก
ที่ทำให้เรามาเจอกับทุกๆคนที่นี่นะ
ใช่
เพราะว่าน้องโบเนี่ยออกมาขอบคุณ
คะ
ยินดีอย่างยิ่งเลย
เราไม่รู้กี่รอบแล้ว
ใช่
พี่ก็
โบ
ใช่
ขอบคุณโบด้วย
ขอบคุณ พี่ชาพี่แอมและพี่อ้อมมากเลยที่มาช่วยโบร้องในคอนเสิร์ตครั้งนี้ดีใจมาก
ใช่แล้ว เพื่อเป็นการขอบคุณน้องโบเนี่ยนะคะก็
ค่ะ
พวกพี่ๆ3คนนี้ก็มีของขวัญมาให้น้องโบ
ของขวัญพิเศษ
ของขวัญ
มี
เดี๋ยวนะคะ
พิเศษมาก
ของขวัญมาด้วย
ไปอ้อม
เดี๋ยวนะถือ
เราไปเอามา
มาช่วยร้องเพลงแล้วมีของขวัญด้วย
ของขวัญที่แบบสมกับชื่อคอนเสิร์ตนี้มากเลยเดี๋ยวนะ
เหรอฮะ
ไหวไหมอ้อม
อะไรเอ่ย
ก่อนอื่นนะคะจะบอกก่อน
โอ้ โอ้โห
มา
ไหวไหม ไหวไหม
คือจะบอกน้องโบด้วยอย่างนี้ว่าไอ้ของขวัญชิ้นนี้จากพี่3คนเนี่ย
โอ้ตายแล้ว โอ้โอ้โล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 โอ้
พี่ ฮะ มาเน่มาเน่ เฮ้ยอย่าทำขายหน้าหมู่คณะ
ย โอ้ย
ลูกมันใหญ่มากช่วยอ้อม
มันแกว่งมันแกว่ง
คืองี้นะโบ
ค่ะ
อันเนี้ยพี่ซื้อพี่ชาเลือก
ค่ะ ค่ะ
พี่อ้อมเป่า
โอ้โห ตายแล้ว
ความจริงตอนแรกจะให้น้องโบ3ลูกแล้วอ่ะ
พี่ยอมเป่าไม่ไหว
ค่ะ
พอ
เป่าไม่ไหว
ดีขึ้นลูกที่2พี่อ้อมรถพยาบาลมาปีปูปี
อย่างว่าผอมไปเยอะอะไรนะลมออกจากตัวไปหมด
อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ
ค่ะจะรักษาไว้อย่าง
เหมือนคนแบกกุ้งเลย
เอามาให้สองลูก
ดี
มี 2 ลูก
สองลูกสองลูกด้วย
เอามาให้สักสองลูก
เหมือนคนแบกกุ้งไหมพี่
โอ้โห
อ่ะอ้อม
ขอบคุณมากๆน่ารักมากเลย
อ้อมแบกอยู่นี่เลยแล้วกัน
น้ำปลาตาสุนิสาแบกกุ้ง
แบกโป่ง
เอาละค่ะก็พี่3คนก็ขอมอบลูกโป่งยักษ์ไว้ให้โบ
ขอบคุณมากค่ะ
ไว้เชยชมไว้
ว้า
เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวให้พี่เขาเก็บให้ดีกว่าขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพี่ทั้งสามคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ให้พี่เขาเก็บไว้ให้กันแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
น่ารักมากเลย ทางนี้ทางนี้ มาโบเดินไปส่ง
กลับบ้านไม่ถูก
เดี๋ยวเอาให้ โอเค